สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมหมีสยองขวัญมาอีกละ คืนที่สามนะฮะ หลังจากคืนที่แล้วรอดตายแบบหวุดหวิด มาไปเล่นกันต่อเลย คืนที่สามจะมารัวแค่ไหน อ่ะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงเกมมากกว่าผมนะฮะ นี่ขนาดผมพูดดังแล้วเนี่ย ถ้าเสียงเกมดังกว่าก็ขออภัยด้วยฮะ เกมนี้มันต้องใช้เสียงด้วย ทีวีเช็ค อ่า ไม่ไหวแล้ว โอเค คราวก่อนคือแบบ เฮ้ย เฮ้ย รวดเร็วทันใจอ่ะ เฮ้ย รวดเร็วทันใจมาก หนึ่งศูนย์สามเข้าได้ยัง เออ เข้าได้ห้องโปรดเลย โอเค อะไรอ่ะ ไม่รู้ ห้อง เอส ด้านซ้ายมือ ไปขวามือ ทำไมไฟมันพังบ่อยจังเลย โทษ เมื่อกี้กดผิด แล้วถ้าไฟพังห้องนี้ผมสตันเลยเนี่ย เฮ้ย คืนสามได้อยู่นะ มารัวจริงฮะ ไอ้ทำไมไม่มาแล้วอ่ะ ทำไมเงียบอ่ะ ผมว่าหลังๆลางสังหรณ์ไม่ดีแล้ว มันน่าจะมายิงๆ แล้วก็น่าจะมาไม่แบบ สตันเลย รู้ไหมเมื่อกี้ตกใจหมดเลย อ่ะเร็วๆโทรศัพท์ เพราะผมไม่แอบห้องนี้หรอก ผมจะไปแอบห้องข้างๆเราฮะ ก็แมน ขอโทษที่หนวกหูนะ โอเค เงียบอีกแล้ว ยังอยู่กินดี ยังอยู่ครบนะ มีแบบนี้ เงียบ ไปข้างนอกดีกว่า กลัวแบบว่าแบบอยู่อยู่ในห้องดีๆไฟดับต่อหน้าผมไม่เอาด้วย ผมไม่เอา โอเค เดี๋ยวเรารอให้ไฟดับเนาะ เสียงอะไรวะ อ่าฮะ เดินไปมาหน่อยแล้วกัน ห้องไหนอ่ะ เฮ้ย น่าจะด้านหลังฮะ ไปเช็คหน่อย ห้องไหน โอ้ shit รับมือด้านขวาก่อน ซ่อมเร็ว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  Storman เดี๋ยวอีกห้องนึงฮะ รอแป๊บนึง มาแล้ว มาแล้วครับผม ไม่ ทีวี อย่า อีกห้องนึง รอให้หมีมา แล้วค่อยไปซ่อม มันจะเหงาฮะ โอเค รอ จะมาไหม จะมาไหม เฮ้ย ไม่เอาน่ะ ตีสี่แล้วนะเฮ้ย อย่าให้ผมไปนะ มันไม่มาจริงๆว่ะ ไปไปไป ไปซ่อมเถอะ จะได้จบจบ มันไม่เอามา อย่าเราไปเอง โอ้โห มันเขย่าเครื่องซักผ้าเลยเว้ย แรงมันเยอะแค่ไหน โอ้ เจสัน รอฮะ รอ แล้วก็ไม่หยุดอีก เสียง รอเลยฮะ เร็วเข้า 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 สวย อ่ะ เราอีกสักหน่อยแล้วกัน ให้โทรศัพท์อะไรมันดังก่อนฮะ เผื่อมาแอบ โอเคไป นี่พังไฟกันเก่งเว้ย โทรศัพท์ห้องไหนอีกเนี่ย เออห้องห้องเดิมฮะ ห้องไหนเนี่ย ห้องนี้แน่เลย ห้องซักผ้าเหรอ มันรำคาญอะ ห้องไหน หรือว่าห้องเรา โอ้โหหันเอ้ย อ่ะ รอฮะ ไปหกโมงแล้ว เฮ้ย คืนนี้ได้นะ มันมารัวจริงมาสองสองตัวพร้อมกันเลย ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้รัว อ่า คืนนี้สี่แบบรวดเร็วทันใจ อย่ารอคลิปหน้านะฮะ เอ๊ะเราเข้าไปดูไหม ไม่เอาอ่ะ อย่ารอคลิปหน้านะครับผมนะ โอ้ยคืนนี้ มาสองตัวพร้อมกัน ใครที่แบบกลัวนี่คือ ผมว่าไม่น่าเข้าไม่น่าไม่กล้าเข้าไปหรอก คือปกติตอนที่ผมเล่นตอนเด็กๆผมจำได้ว่าถ้าเราไม่เอาไปซ่อมไฟมันจะเดินออกมาเอง ไอ้นี่มันไม่ยอมออกมาเลย มันมุดอยู่ในห้องนั้นเลย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไอ้เกมนี้หนุกอะ แนวสยองขวัญ โอ้ เฮ้ยนี่เลยมาสะสามคืนแล้วยังไม่ตายนะนี่ แจ่มจัด แต่อย่าพึ่งเลย มันเหลืออีกสี่คืน โอ้ย ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม